รถด้านหน้าบกด้านหลังบกนี่คือรถตู้นะครับรถตู้นะครับของ Toyota นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับรถตู้รุ่นนี้เป็นยังไงนะครับผมก็สนใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปสอบถามนะครับคุณชานนท์กันเลยดีกว่านะครับ คุณชานนท์ครับสวัสดีคุณชานนท์
สวัสดีครับผม
นะครับคุณชานนท์แนะนำในคลิปนี้อีกทีแนะนำตัวเองในคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
ได้เลย ผม ชานนท์นะครับผมอยู่ฝ่ายขาย Toyota ล้านนาครับผมติดกับสหพาณิชย์แยกโกสินทร์ทางที่ไปแม่ริมครับผมจังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่
ครับผม
โอเคผมเข้าเรื่องเลยคุณชานนท์
ครับ
คันนี้เป็น Toyota รถตู้
รถตู้ใช้ชื่อว่า hiage
Toyota รถตู้ที่เราจะคุ้นๆกันเนี่ยนะครับก็คือ Toyota รถตู้ที่หลังคาสูงใช่ไหมครับหลังคาสูงตัวนั้นออกมากี่ปีแล้วฮะ
คอมมิวเตอร์ คอมมิวเตอร์จะราคาสูง โอ้โหอ๋อแต่จริงๆเพิ่งปรับเปลี่ยนประมาณ3 ปีที่หลังนี่เองครับผมในตัวคอมมิวเตอร์นะ
อ่า
ครับผม
ก็กลายเป็นรถตู้ส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันแล้วก็ฮิตกันพูดกันตรงเลยก็คือรถตู้เอาไปใช้รับส่งผู้โดยสาร
อ่าฮะ วิ่งรับส่งผู้โดยสารวิ่งทัวร์ท่องเที่ยว
นะครับทำทัวร์ นะครับท่องเที่ยวก็เป็นหน้าตาทรงแบบเนี้ย
หน้าตาแบบนี้เลยแต่ราคาจะสูงกว่านี้
นะครับ หลังคาจะสูงตัวนั้นประมาณเท่าไหร่นะฮะ
ครับผม ตัวนั้น1,269,000 12เออตีถ้าเกิดเกียร์ออโต้ก็1.3
ล้าน
ล้านนิดๆครับผมราคาเพิ่งปรับเพิ่ม 20,000 บาท
มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้
มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ให้เลือก
นะครับผมตัวนี้จริงๆมาเหมือนกับมาใหม่ใช่ไหม
อ่า
แต่จริงผมก็เห็นมาอยู่นะหลังคาเตี้ยก็เห็นอยู่นะ
จริงๆจริงๆเราอาจจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าตัวราคาเตี้ยครับผมแทบจะไม่ค่อยหลุดมาถึงประชาชนทั่วไปเลยครับผมโดยส่วนใหญ่นะจะไปอยู่กับพวกกลุ่ม fleet ครับผมที่เขาซื้อกันเป็น big lot ในกลุ่มของ
ฟีดคืออะไรครับพวกบริษัท
อ้าว ใช่ครับกลุ่มบริษัทที่ซื้อเป็น big lot กันครับผมใช่ครับนี่ผมอยู่นี่มา10 กว่าปีเพิ่งจะมีตัวเป็นๆให้ขายในตัวราคาเตี้ยนะครับผม
หลังคาเตี้ยเนี่ย
อ่าฮะ
ปกติที่ผมเห็นนะพูดตรงๆในท้องตลาดผมจะเห็น
อ่าฮะ มาเจสซี่
ด้านหลังไม่มีกระจก
อ่าตู้ทึบไว้ขนของใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ รถตู้ขนของไม่มีกระจกใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาตรงนี้นะครับก็คือตรงเนี้ยมันมีตรงนี้แล้วตรงนี้เขาก็
ครับผมใช่ เขาจะมีสองเบาะข้างหลังไม่มีเบาะเลยไว้ขน
ไม่มีเบาะเลยแล้วตรงนี้ก็ทึบไป
ทึบไปถูกต้องครับผม
นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันกำลังทำทรงออกมาว่าเฮ้ยมันเป็น มีโดยสารแล้วก็หลังคาไม่สูงนะครับ ตรงนี้คุณชานนท์ว่ามันตรงใจกับกลุ่มไหน
จริงๆกลุ่มครอบครัวขนาดใหญ่ครับผมครอบครัวขนาดใหญ่จริงๆ body เท่ากับตัว Toyota Majesty เลยครับผมใช่ครับ
เอาพูดง่ายๆกลุ่มนี้เขาไม่ต้องการไปค่ายรถยนต์หนึ่ง
ครับ
นะครับที่ขายอยู่ในท้องตลาด
ถูกต้องครับผม
นะครับไอ้ตรงนั้นเนี่ยพูดง่ายๆตรงนั้นโอเคมันอาจจะหรูหรามากกว่าแต่ว่าราคามันก็
ครับ
ล้านกว่า
ครับ
แล้วก็อยู่ในค่ายที่เขาอาจจะยัง
ยัง
ทำใจความรู้สึกทางใจไม่ได้ว่าเขาไม่อยากจะไปเล่นค่ายยี่ห้อนั้นนะผมไม่พูดยี่ห้อนะ
ครับ ครับ โอเค
ก็คือคราวนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นไอ้ตัวเนี้ยล้านเท่าไหร่1.7 ล้าน
ราคาตอนนี้เป็น1,099,000 บาท
ประมาณ1.9 ล้านกว่าเนี่ยนะครับ 1,90,000 ล้านหนึ่งหนึ่งแล้วกัน
ครับผม อ่าฮะได้ครับผม
<laughs> เขาสามารถที่จะเอาไปรับครอบครัวท่องเที่ยวได้เลย
เอาไป ทำครอบครัวได้ท่องเที่ยวได้รื้อเบาะใหม่ทำเบาะใหม่ได้ที่สำคัญรถพวกเนี้ยเวลาเราเข้าห้างเข้าได้เพราะว่าสูงเพียงเมตร99ครับผม1.99 เมตรเข้าที่จอดรถในห้างได้สบายๆ
ครับผม
แล้วตัวราคาสูงครับอาจจะเข้าห้างลำบากละ ครับผม
แล้วก็เข็มขัดนิรภัยให้มาแบบ3จุด
ทุกจุด อ่าฮะ
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับผม
ก็คือไม่ได้รัดที่เอวนะ
ใช่รัดที่บ่าเลย
นี่นะครับก็รัดที่บ่าเลยนะครับนี่นะครับเนี่ยพูดง่ายๆนะถ้าอย่างบ้านผมเนี่ยครอบครัวเนาะ
อ่าฮะ
กระบะก็มีแล้วขาดอยู่อย่างหนึ่งในครอบครัวรถตู้
ครับ ครับ
นะครับบางทีต้องการเดินทางมากกว่า
อ่าฮะ
5 คน นะครับ5 คน5 คนจริง PPV มันก็ได้แต่พูดตรงๆ
ใช่เราเพิ่มความได้ดี อ่าฮะ
PPV อย่าง Fortuner มันก็แคบ
ใช่
นะเบาะแถว 2นี่มันได้แต่เด็กจริงๆนะครับ
ใช่ อ่าฮะคนนี้เนี่ยนั่งกันใช่แถวสามได้น้อยหน่อย
ไอ้แถว 3อ่ะ
อันนี้อาจจะนั่งสบาย
อันนี้ก็กลายเป็น คราวนี้คนที่ซื้อมาแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยเขาก็สามารถที่จะจริงๆมันก็เอาไปทำพาณิชย์ได้อีก
ทำพาณิชย์ได้ครับผมใช่ครับผม
ใช่ไหม แต่ผมมองเป็นรถตู้บ้าน
รถตู้บ้านจะเหมาะสมกว่าเพราะว่าถ้าทำพาณิชย์ขนคนได้ไม่เยอะเท่าหลังคาสูงเขาอาจจะไม่คุ้มค่าเขา
ครับผมครับตัวนี้ที่ผมเห็นนะครับรถตู้ของค่าย Toyota นี่คือมีปุ่มนี้อีกแล้วครับผม
ครับ
VSC นะครับเสถียรภาพนะครับการทรงตัวที่มาพร้อมกับ
ใช่
Traction Control
ใช่ครับผม
นะครับก็คืออันนี้ในเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดา
เอ้เรามีเกียร์ออโต้ไหม
มี เกียร์ออโต้เพิ่งทำออกมาครับเกียร์ออโต้ก็มีครับผม
อ๋อก็เท่ากับว่ารุ่นนี้มีเกียร์ออโต้
ใช่เพิ่งจะมีครับเมื่อก่อนมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาอย่างเดียวครับผม
ใช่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 เอาละคราวนี้ตลาดก็เรียกว่าชนเต็มเต็มเลยนะผมว่าชนเต็มเต็มกับค่ายรถบางค่าย
ครับ ครับ
นะครับที่เขามีอยู่เพราะบางคนไม่อยากจะข้ามค่ายไปไม่ใช่ไม่อยากข้ามค่ายเขามั่นใจแบรนด์ Toyota
แบรนด์ Toyota ครับผม
ผมพูดตรงนี้ นะผมพูดตรงนี้
อ่าฮะ
นะคราวนี้สามารถเลือกซื้อได้
ครับ
นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาก็มีถ้าคุณชานนท์บอกเกียร์ออโต้มี
ครับ เกียร์ออโต้ก็มี
ผมมองว่ารุ่นนี้นะ อย่างผมเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
ที่บ้านมี4ประตูแล้ว
ครับ
นะครับที่บ้านมี รถเก๋งแล้วบางที
ครับ
นั่งบางทีก็อึดอัดเหมือนกันนะไป5คนพูดตรงบางทีก็อึดอัดละ
ใช่
ไอ้อย่างนี้นี่บางที การเดินทางก็ตอบสนองได้หลายหลายอย่างนะ
ไปได้สบายสบายเลย
นะฮะตอนนี้
เบาะปรับเอนได้
แล้วอย่างนี้เราต้องจดทะเบียนเป็นอะไร
จดทะเบียนเป็น ส่วนบุคคลครับผมจะเป็นป้ายขาวตัวหนังสือสีฟ้าครับผม
ส่วนบุคคล ส่วนบุคคลป้ายขาวสีฟ้า
ใช่ใช่ครับผมน่าจะใช้ชื่อว่ารย2ถ้านนท์จำไม่ผิดนะ
ครับผม
ใช่ครับ ภาษีรายปีถูกอยู่ครับถูกมาก
ครับประมาณเท่าไหร่ฮะ
2,000กว่าบาท
เหรอโอ
2,000กว่าบาทใช่ภาษีรายปีถูกมาก
้ รุ่นนี้ก็มีคนพูดถามผมค่อนข้างพอสมควรนะครับว่าโอเคเอารถนี้มาตกแต่งดีไหมบกอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกเฮ้ยยังไม่เห็นตัวรถเลย
อ่า
นะครับเพราะว่าผมจำได้พวกรถส่งของอ่ะตอนนั้นมีรถมั้งไมโลมั้ง
อ่า อ่า
ใช่ไหมที่เห็นเยอะๆไมโลอ่ะเป็นตู้ทึบนะ
ใช่ครับ เห็นเยอะๆจะเป็นไมโล ไมโลไวตามิลพวกนั้นใช่ครับผม
ก็ถ้าเอามาสมมติว่าเราไปเปลี่ยนเป็นเบาะ
เปลี่ยนเบาะใหม่บุหลังคาใหม่
นะครับทำเบาะใหม่บุหลังคาใหม่
ใช่ใส่กล่องเสียงนู่นนี่นั่น
ประมาณนั้น ประมาณนี้ก็สามารถที่จะเป็นรถครอบครัวได้ก็อาจจะเนรมิตอีกงบประมาณอีกประมาณแสนกว่าบาท
ครับ
อีกหรือประมาณแสนหนึ่งกันแล้วแต่นะครับเบาะนี้คนจะนั่งหน่อยอาจจะเป็นลูกเมีย นะฮะลูกเมียนั่งนี้บ่อยนะสามีก็ขับไป ประมาณนั้น น่าสนใจเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ เครื่องยนต์เป็นไงล่ะเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรก็เครื่องจะเหมือนกับพวกรีโวหรือเหมือนกับพวก Fortuner เลย
ก็คือ อะไหล่เดียวกันเครื่องเดียวกันนะครับแรงม้าเท่ากันไหมหรือปรับจูน
อะไรเดียวกัน ใช่ ไม่เท่าจูนมาได้น้อยกว่า
น้อยกว่านะครับ
ใช่ครับน้อยกว่า
เฟืองท้าย
เออแต่เฟืองท้ายผมไม่รู้
ไม่ <laughs> รู้ไม่เป็นไร
ครับผม
คุณชนนท์
ครับผม
ผมถามเรื่องความกว้างเนี่ยจากตรงนี้มาถึงตรงเนี้ย
อ่าฮะ ตรงนี้ถึงตรงนี้
ความกว้างเท่ากับคอมพิวเตอร์ไหมครับ
เท่าเท่ากันเลยเท่าเท่ากับคอมพิวเตอร์เลยครับผมกว้างอยู่ที่ 1.95 เมตร
แต่รู้สึกมันดูกว้างๆกว่าเพราะว่ามันอาจจะไม่มีความสูง
อาจจะด้วยหลังคาเตี้ยกว่าอ่าครับผม
หลังคาเตี้ยกว่านะครับมันก็เลยกลายเป็น ดูเหมือนกว้างกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นรถหรูของรถตู้หรูของ
ครับ
Toyota ที่เรียกว่า
Toyota Majesty
Majesty นะMajesty ตัวนั้นเท่าไหร่นะสอง
ไซส์เท่ากันเป๊ะเลย Majesty ที่ขายดีเป็นตัวกลางครับผม1 ล้านตอนออกศูนย์ตอนนั้นนะ1,890,000
อ่าอ่า
บาท
อ่า
แล้วก็ถ้าตัวท็อป2,190,000 บาท
ครับผมตัวนั้นก็ได้รับความนิยมแต่ช่วงล่างอันนั้นจะเป็นคอยสปริง
ครับผมใช่ครับ
อันนี้ช่วงล่างเป็นแหนบ
ครับ
นะครับแหนบ กับโช้คนะฮะ ถ้าพูดไปตรงนั้นผมประหยัดเงินไปได้เกือบครึ่งทางเลยนะเอาว่ากันตรงๆเลยนะตัวนี้รูปทรงมันก็เข้าท่าดีนะครับนะฮะแต่งหน้าทาปากอีกนิดหน่อยอาจจะใช้งบอยู่แค่ประมาณแสนสองแสนนะครับเปลี่ยนแม็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็น่าจะ
อ่าฮะ
ทำภายในข้างหน่อยก็ถือว่าน่าจะใช้ได้แล้ว
ใช่ครับผมเป็นรถครอบครัวที่ประหยัดงบพอสมควร
นะครับเป็นรถครอบครัว นะ ทำไปเรื่อยๆแต่งไปเรื่อยๆประมาณนั้นแล้วก็เครื่องยนต์เดียวกับไอตัว
เครื่องยนต์เดียวกับ Majesty เครื่องยนต์เดียวกับคอมพิวเตอร์เครื่องยนต์เดียวกับรีโว
ครับ ครับประตูหลังนี้เป็นไงบ้างฮะเปิด
แต่ประตูก็มีโช้คผ่อนแรงให้ครับผมแต่ว่ายังไม่ใช่ไฟฟ้า
ครับครับ
แต่ พูดถึงพวกนี้จริงๆเราจะไปใส่ไฟฟ้าเพิ่มเติมก็มีในท้องตลาดก็มีครับผม
อื ม ครับครับครับมาเจตี้มีสองประตู
สองประตูซ้ายขวา
สไลด์ใช่ไหม
ประตูสไลด์สไลด์ซ้ายขวาแต่นี้สไลด์ฝั่งเดียว
ให้ผมไปเอาประตูที่ประเทศลาวมาได้ไหมข้างหนึ่ง <laughs>
ช่าง
ไปเลาะข้างของข้างลาวมาข้างลาวประตูมันอยู่ข้างนี้
ช่างไทยเข้าช่างเก่งครับผม
<laughs> เอามาใส่ประเทศไทยข้างกลายเป็นมีสองประตูเลย
ช่างไทยเข้าช่างเก่ง
นะนี่มาดูรูปทรงนะครับช่วงล่างคันล่างคันนี้ก็จะเป็น โช้คกับแหนบนะครับที่ผมดูสนใจคันนี้นะฮะ คือพูดกันตรงๆว่าคนเราเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของครอบครัวคราวนี้ครอบครัวนี่มันรถยนต์เนี่ยนะฮะอย่างข้างหน้าผมนี่ Fortuner นะครับ Fortuner บางคนคิดว่า Fortuner จบแล้วมันไม่จบ นะครับบางคนต้องการมาต่อที่รถตู้อย่างผมเนี่ยตอนนี้นะครับใจผมนี่ก็ ต้องการรถตู้ครอบครัวนะครับเพราะอะไรครับต้องการในเรื่องของจำนวนที่นั่งนั่นเองนะครับเราลองคิดถึง พ่อแม่เราพ่อแม่เมียนะครับญาติพี่น้องเวลาเดินทางนะครับอีกประมาณสัก7คน8คนเนี่ยนะครับรถตู้มันตอบสนองได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้นี่ถ้านับจริงๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ที่นั่งเลยนะ12ที่นั่งนี้ผมถือว่าโอ้โหเยอะจริงๆนะครับแต่จริงๆเราเดินทางญาติพี่น้องด้วยก็อาจจะประมาณสัก 7ที่นั่งนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วประมาณนี้นะครับ คุณชานนท์ไปไหนครับเชิญทางนี้ผมจะล่ำลาคุณชานนท์ก็ต้องขอบคุณมากนะครับคุณชานนท์ถ้าจะซื้อคันนี้นี่นะครับถ้าจองวันนี้ได้รถเมื่อไหร่ครับ
ครับผม ตอนนี้ยังว่างอยู่ครับผม
ได้รถเลยไหมครับหรือว่าต้องรอคิว
ใช่ ไม่ต้องรอครับผมถ้าเป็นตัวหลังคาเตี้ยนะ
ครับ
สามารถรับรถได้เลย
ราคา
1,099,000 บาท
ครับเกียร์ออโต้ยังไม่มาตอนนี้แต่กำลังจะมา
เกียร์ออโต้ยังไม่มาครับผมใช่ครับผม
นะครับแล้วก็ เดี๋ยวยังไม่ปิดคลิปดีกว่าพอเห็นหน้าเห็นตาไปเสร็จ ผมไปเอาโครงหน้ามาเจตตี้มาใส่ได้ไหมเนี่ยมีคนถามไหม
ได้ ได้ ยังไงได้แน่นอน
นะ
ใช่ครับผมพูดถึงด้านหน้านี้ยังไงเปลี่ยนได้แน่นอนครับผม
แต่ว่าราคาเปลี่ยนเราจะรับได้หรือเปล่าแค่นั้น
ถูกต้องครับผม
นะประมาณนั้นนะแต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวของแต่งในตลาดมันก็คงมีมานะครับผม
มีครับเพราะพวกนี้ญี่ปุ่นก็มีครับผม
ครับผมครับครับครับนี่ก็คือ
ใช่ครับ
รถตู้นะครับเราจะเรียกมันได้รถตู้หลังคาเตี้ย
รถตู้หลังคาเตี้ยหรือว่าชื่อจริงๆก็คือรถตู้ hiage นะครับผม
เราจะเรียกศัพท์เป็นทางการได้ไหม MPV ได้ไหม ไม่เรียกใช่ไหม
เรียกแวนเนี่ยแหละ
ก็ไม่เรียก อ๋อถ้าเรียกนี่ถ้าเป็น
<laughs> ครับ
MPV ต้องไปเรียกอะไรนะเซียนต้า นะครับผมโอเคครับขอบคุณคุณชานนท์มากฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับท้ายคลิป
เบอร์โทร Toyota ล้านนา 053 408 999
ครับ ครับผมครับผม
ครับผม
โอเคนะครับผมขอบคุณคุณชานนท์มากครับผมสวัสดีครับครับครับ
ครับ
สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศลาวเมียนมากัมพูชาเวียดนามจีนกินหรูอยู่สบายสไตล์ VIP คาราวานร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวานเช็คตารางการเดินทางได้ที่ Line ID @TMX1972Z